สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรี ร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ พร้อมด้วยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอหนองหญ้าปล้อง ร่วมกับสัตวแพทย์และนักศึกษาสัตวแพทย์ จาก Pennsylvania University และโรงพยาบาลสัตว์สัตวแพทย์ศรีกรุงเทพมหานคร ให้บริการออกผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าปล้อง สำนักงานปศุสัตว์อำเภอท่ายางร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เก็บตัวอย่างและข้อมูลการระบาดของโรคลัมปีสกินในโคเนื้อ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาทางระบาดวิทยาของโรค ลักษณะรอยโรค และเชื้อโรคในโคเนื้อ ณ พื้นที่เกิดโรคลัมปีสกิน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี จากฟาร์มโคเนื้อ ห้า ฟาร์ม จำนวน ยี่สิบ ตัวอย่าง
เก็บตัวอย่างน้ำนมดิบเพื่อส่งตรวจคุณภาพน้ำนม ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชะอำ และอำเภอแก่งกระจาน เพื่อนำส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพและองค์ประกอบในน้ำนมดิบทางห้องปฏิบัติการ ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคตะวันตก จังหวัดราชบุรี การตรวจคุณภาพน้ำนมดิบเป็นกิจกรรมเพื่อยังประโยชน์ทั้งต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค มีเป้าหมายเพื่อการประกันราคาน้ำนมดิบ การประกันคุณภาพน้ำนมให้กับผู้ผลิต และคุ้มครองผู้บริโภค กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์เขตเจ็ดและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชะอำ เข้าตรวจเยี่ยมเกษตรกรโคนมรุ่นใหม่ Young Dairy Farmer จังหวัดเพชรบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวยานนท์ เหล่าอัดลง ฟาร์มเลขที่ สี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่แปด ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พร้อมติดตามการจัดการฟาร์ม การดูแลสุขภาพสัตว์ และสนับสนุนปัจจัยการผลิต กลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองเพชรบุรี และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอบ้านลาด ตรวจประเมินการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ชนิดรับรองใหม่ ฟาร์มไก่เนื้อ จำนวน สอง ฟาร์ม ในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบุรี และชนิดตรวจต่ออายุ ฟาร์มไก่เนื้อ จำนวน หนึ่ง ฟาร์ม ในพื้นที่อำเภอบ้านลาด ทั้งนี้ ผลการตรวจพบข้อบกพร่องไม่เป็นไปตามข้อกำหนดของหลักเกณฑ์การตรวจประเมิน รอการแก้ไขจากผู้ประกอบการ เพื่อเข้าตรวจประเมินในครั้งต่อไป กลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองเพชรบุรี ออกหน่วยให้บริการผ่าตัดทำหมัน สุนัข และแมว เพื่อควบคุมประชากรไม่ให้เพิ่มจำนวน ลดการแพร่เชื้อโรคระบาดชนิดโรคพิษสุนัขบ้าสู่คน ณ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ตำบลไร่ส้ม อำเภอเมืองเพชรบุรี คนงาน จำนวน สามสิบหก ตัว
ปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรี มอบไก่ไข่ พร้อมวัสดุอุปกรณ์การเลี้ยง ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ปีก เพื่อสร้างอาชีพแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร คอทช ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลห้วยลึก อำเภอบ้านลาด จำนวน สิบ ราย ปัจจัยการผลิตที่สนับสนุนในครั้งนี้ ประกอบด้วย พันธุ์ไก่ไข่ เพศเมีย สิบห้า ตัว อาหาร หกสิบ กิโลกรัม อุปกรณ์ให้นำอาหาร เวชภัณฑ์ ยาปฏิชีวนะ ยาถ่ายพยาธิ วิตามิน วัสดุปรับปรุงก่อสร้างโรงเรือน ต่อเกษตรกรหนึ่งราย เกษตรกรต่าง รู้สึกดีใจและมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรี มอบปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ กิจกรรมพัฒนาเกษตรกร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรี จำนวน สิบสี่ ราย ในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ ปัจจัยการผลิตประกอบด้วย พันไก่ไข่ รายละ สิบ ตัว อาหารไก่ไข่ หนึ่งถุง ที่ให้อาหาร หนึ่ง อัน ที่ใส่น้ำ หนึ่ง อัน และมอบให้โรงเรียนแก่งกระจานวิทยา ประกอบด้วย พันไก่ไข่ ยี่สิบ ตัว อาหาร สี่ ถุง ที่ให้น้ำ สาม อัน ที่ให้อาหาร สอง อัน กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ พร้อมด้วยปศุสัตว์อำเภอชะอำ ร่วมกันส่งมอบปัจจัยการผลิตให้แก่ นายสำรอง แตงพลับ เกษตรกรเครือข่าย สพก ด้านปศุสัตว์ ดีเด่นระดับจังหวัด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เลขที่ หกสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ปัจจัยการผลิตประกอบด้วย พันไก่ไข่ จำนวน ยี่สิบ ตัว พันเป็ดไข่ จำนวน ยี่สิบ ตัว อาหารสำเร็จรูปไก่ไข่ จำนวน สอง กระสอบ อาหารสำเร็จรูปเป็ดไข่ จำนวน สอง กระสอบ ที่ให้น้ำไก่ จำนวน สอง อัน และรองเท้าบูท จำนวน สอง คู่ กลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเขาย้อย ตรวจประเมินการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ชนิดตรวจต่ออายุ ฟาร์มไก่เนื้อ จำนวน ผลการตรวจพบข้อบกพร่อง ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดของหลักเกณฑ์การตรวจประเมิน รอการแก้ไขจากผู้ประกอบการ เพื่อเข้าตรวจประเมินในครั้งต่อไป พร้อมกันนี้ได้เข้าเก็บตัวอย่างน้ำเสียจากฟาร์มสุกรในพื้นที่อำเภอเขาย้อย จำนวน สิบสี่ ตัวอย่าง เพื่อนำส่งตรวจวิเคราะห์ความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อมทางห้องปฏิบัติการ ตามโครงการฟาร์มรักสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรตระหนักในการทำฟาร์มที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สามารถนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ในการป้องกันหรือจัดการกับปัญหาสิ่งแวดล้อมของฟาร์มสุกรได้ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ร่วมกับคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการอนุญาตใช้สถานที่ให้มีการเล่นการพนันชนไก่ ตรวจประเมินระบบการป้องกันโรคสนามชนไก่เพื่อพิจารณาต่ออายุใบอนุญาต ในพื้นที่อำเภอเขาย้อย สองราย อำเภอบ้านลาด หนึ่งราย และอำเภอชะอำ สองราย ตามหลักเกณฑ์การจัดระบบป้องกันโรคในสนามชนไก่ของกรมปศุสัตว์ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคสัตว์ปีกและเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาต่ออายุใบอนุญาตจัดให้มีการเล่นพนันชนไก่ ซึ่งสนามชนไก่ที่ผ่านการรับรองจะต้องมีบันทึกบุคคลที่เข้าออกสนาม มีอ่างจุ่มเท้าฆ่าเชื้อโรคบุคคลและการบันทึกข้อมูลไก่ที่นำเข้ามาชนในสนาม มีการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคยานพาหนะทุกชนิดที่เข้าออกสนามชนไก่ ต้องทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคบริเวณสนามทุกครั้งภายหลังการชนไก่ ซึ่งผู้ประกอบการได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบ
งานปศุสัตว์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตรวจเยี่ยมเกษตรกรผู้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาอาชีพเกษตรกร ในพื้นที่ตำบลหุบกระพง ซึ่งได้รับการสนับสนุนไก่พื้นเมือง พันธุ์เขียวห้วยทราย และไก่ไข่ พันธุ์เล็กฮอร์น จำนวน สิบ ราย ผลการตรวจเป็นที่น่าพอใจ เกษตรกรใส่ใจดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างดีเป็นไปตามวัตถุประสงค์กิจกรรม เพื่อสร้างแหล่งอาหารโปรตีนในครัวเรือนพัฒนาเป็นอาชีพทางเลือก ต่อสู้ภาวะวิกฤตภัยแล้ง และภาวะราคาพืชผลภาคเกษตรตกต่ำ พร้อมนี้ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมในส่วนการควบคุม ป้องกันโรคและสัตว์ปีกในช่วงฤดูฝน ระวังภัยน้ำท่วมขังพื้นที่เลี้ยงสัตว์ และสนับสนุนเวชภัณฑ์ให้กับเกษตรกร คณะกรรมการประเมินราคาจำหน่ายสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเขาย้อย ตรวจประเมินราคา ลูกโคกระบืออายุ สิบแปด เดือน ตัวที่หนึ่งภายใต้โครงการ ธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ในพื้นที่เขาย้อย เพื่อจำหน่ายนำเงินส่งคืนธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ในการประเมินครั้งนี้ มีโคเพศผู้จำนวน สอง ตัว ซึ่งการประเมินราคาเป็นไปตามระเบียบของธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร โดยเกษตรกรที่ได้ยืมสัตว์ของธนาคาร เมื่อมีลูกตัวที่หนึ่งเมื่ออายุครบ สิบแปด เดือนเพศผู้ ต้องจำหน่ายและส่งเงินคืนธนาคารโคกระบือ หากเป็นเพศเมียอายุ สิบแปด เดือนก็จะขยายผลให้เกษตรกรรายอื่นได้ยืมเพื่อการผลิตต่อไป กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ร่วมกับปศุสัตว์อำเภอหนองหญ้าปล้อง ตรวจเยี่ยมติดตามงานเครือข่ายสัตว์พันธุ์ดีกรมปศุสัตว์รอบ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้กิจกรรม การพัฒนาการผลิตสัตว์ฟาร์มเครือข่ายสัตว์พันธุ์ดีจำนวนหนึ่งฟาร์ม คือฟาร์มเลี้ยงแพะเนื้ออลังการฟาร์มของนายชัชวาล ปานสวย ตั้งอยู่เลขที่ สอง ร้อยยี่สิบห้า หมู่ ห้า ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี เป็นฟาร์มเครือข่ายประเภท ปรับปรุงพันธุ์และขยายพันธุ์ โดยเจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำการขยายพันธุ์สัตว์ และข้อเสนอแนะด้านการจัดการฟาร์ม การสุขาภิบาลฟาร์ม แก่ผู้ประกอบการ จากผลการตรวจติดตามให้คงสภาพเป็นสมาชิกฟาร์มเครือข่ายสัตว์พันธุ์ดี กรมปศุสัตว์ ต่อไป สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหนองหญ้าปล้อง ส่งเสริมสนับสนุนการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ โดยได้ประชุมจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกจำนวนหนึ่งกลุ่ม สมาชิก สิบ คน พร้อมให้ความรู้ด้านการเลี้ยงไก่ไข่ การจัดการและการป้องกันโรค สาธิตการทำวัคซีนสัตว์ปีก การทำฟาร์ม จี เอฟ เอ็ม สัตว์ปีก การตลาด รวมทั้งให้คำแนะนำการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์และขึ้นทะเบียนกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ให้แก่เกษตรกรที่มีความประสงค์จัดตั้งกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี ณ บ้านไร่พุพลู หมู่สาม ตำบลยางน้ำกลัดใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานปศุสัตว์อำเภอบ้านลาดร่วมเป็นวิทยากรบรรยาย การผลิตอาหารไก่จากวัสดุเหลือใช้ภายในสวน การจัดการฟาร์มสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสม แก่เกษตรกร จำนวน ยี่สิบห้า ราย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสร้างและพัฒนาสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้านของกรมพัฒนาชุมชน ณ หมู่บ้านศาลาเขื่อนหมู่ที่หนึ่ง ตำบลทำหอรุ เพื่อได้มีผลผลิตบริโภคในครัวเรือน เป็นการลดค่าใช้จ่าย สำนักงานปศุสัตว์อำเภอบ้านลาด จัดประชุมทบทวนแนวทางปฏิบัติ การยืมโคเพื่อผลิตภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคธนาคาร ณ ศาลาประชาคม หมู่หก ตำบลห้วยลึก เพื่อพัฒนากลุ่มให้เข้มแข็ง ปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันภายใต้เงื่อนไขระเบียบของโครงการ และให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพโค การวางแผนการปรับปรุงพันธุ์โคด้วยเทคนิคการผสมเทียม กลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชะอำ ตรวจต่ออายุโรงงานผลิตอาหารสัตว์ จำนวนหนึ่งโรงงาน ของนายวิทยา พรหมรักษา เลขที่ แปดสิบห้า หมู่เจ็ด ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานปศุสัตว์อำเภอบ้านแหลม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมผักเบี้ย ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหมู่หนึ่ง สอง สาม และสี่ มีเกษตรกรนำสัตว์เลี้ยงเข้ารับบริการ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย สุนัข จำนวน ห้าร้อยยี่สิบสอง ตัว แมว จำนวน สองร้อยยี่สิบแปด ตัว รวม เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัว
No success without starting ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยปราศจากการเริ่มต้น